อยู่หรือรู้สึกว่าไม่ค่อยซึม ไม่ค่อยชุ่มชื้นหรือที่จริงคุณอาจกำลังทาครีม ผิดเวลาก็เป็นได้ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ สวยสมใจ รายการที่รวมทุกเคล็ดลับความงาม เพื่อให้คุณสวยได้สมใจ แบบไม่ต้องพึ่งฟิลเตอร์ วันนี้เรามีเคล็ดลับง่ายๆ แต่คนมักมองข้ามมาฝากกันค่ะ นั่นคือการทาครีมบำรุงในขณะที่ผิวยังชื้นอยู่ หลายคนรีบเช็ดหน้าให้แห้งสนิทก่อนทาครีม แต่รู้ไหมคะว่า ความชื้นที่หลงเหลือหลังล้างหน้านี่แหละ คือโอกาสทอง เพราะเมื่อเราทาครีมบำรุงในช่วงที่ผิวยังมีความชื้นเล็กน้อย จะช่วย ล็อกน้ำไว้ใต้ผิวได้ดีขึ้นทำให้ครีมซึมง่ายขึ้น ชุ่มชื้นยาวนานขึ้น และยังลดโอกาสที่ผิวจะแห้งหรือขาดน้ำอีกด้วยค่ะ ทาครีมบำรุงขณะผิวยังชื้นช่วยล็อกความชุ่มชื้นให้ผิว ช่วยให้ครีมซึมซาบได้ดี ไม่เหนอะหนะเพิ่มประสิทธิภาพของสกินแคร์โดยไม่ต้องเสียเงินเพิ่ม เหมาะสำหรับทุกสภาพผิว โดยเฉพาะผิวแห้งและผิวขาดน้ำ เห็นไหมคะ แค่เปลี่ยน ในการทาครีมหมอ ผิวก็สุขภาพดีขึ้นได้แบบง่ายๆเลย หากคุณชอบเคล็ดลับแบบนี้ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ และกดกระดิ่งให้กับช่อง สวยสมใจ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้ากับความลับผิวสวยที่คุณยังไม่รู้ สวยสมใจ เพราะคุณคู่ควรกับความสวยที่เข้าใจคุณ